ชาว Android น้อยใจ แอปอะไรออกใหม่ก็ไปมีเวอร์ชั่นบน iOS ก่อนเสมอนะครับ แต่วันนี้มีแอปออกใหม่ที่มาบน Android ก่อนครับ นั่นก็คือ Twitter Space Twitter Space นี่เป็นบริการห้องสนทนา ซึ่งต้องยอมรับแหละว่าตอนนี้ทั่วโลกนะครับ ทุกคนก็หวั่นไหวกับการเติบโตของ ClubHouse นะฮะ ClubHouse นี่โด่งดังมากจนตอนนี้ยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook นะครับ Facebook ก็ดึงเอาฟีเจอร์เดิมๆที่เคยมีอยู่อะ Facebook Room ที่เราไม่เคยใช้ <laughs> ผมว่าเผลอไปโดนปุ่มนี้บ่อยมาก เวลาแชท Messenger นะครับ จะเผลอไปโดน Room แล้วก็อะไรเนี่ย เปิดห้องขึ้นมา แล้วก็มีเราอยู่คนเดียวในห้อง แล้วก็งง เปิดทำไม แล้วก็ปิดไป งงมาก <laughs> ที่ไหนได้มือลั่นนะฮะ มือไปโดนนะครับ Facebook มี Room ไม่ค่อย work มีมาก่อน ClubHouse อีก ไม่ค่อย work ด้วยนะครับ แล้วก็คนก็ไม่ค่อยใช้ Twitter ก็เห็น ClubHouse ดีใจกันแหมเห่อกันเล่นกันตุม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  Twitter ก็เลยบอกว่า เฮ้ย งั้นเรามี Twitter Space เป็นห้องสนทนาเสียงเหมือน ClubHouse เลย คือเปิดมาเนี่ย ก็มีแต่เสียงนะฮะ แล้วก็คุยกันได้ เชิญคนที่เข้ามาคุยกันได้นะครับ Twitter จะเปิดเวอร์ชัน beta ของตัว Space ตัวนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ย ไอโครงการ Twitter Space เนี่ย พอเป็นเวอร์ชันที่เป็น Developer อยู่เนี่ย เขาไปทดลองกันบน iOS ก่อนนะฮะ ซึ่งผู้ใช้หลาย ๆ คนพอออกข่าวมาผู้ใช้หลายคนก็บอก เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวตอนออกมาให้ทุกคนได้ใช้อย่างเสรีนะ เดี๋ยวก็ต้องให้ iOS ก่อน ก็งอนกันอีกนะครับ อยู่ดีๆพลิกโผเหมือน Twitter จะง้อผู้ใช้มากนะฮะ แล้วก็รู้ว่าคนที่ใช้ Twitter นี้น่าจะเป็นคนเล่น คนที่เป็นมือถือแบบ Android เยอะกว่านะครับ พอออกเป็นเวอร์ชัน beta มีแต่ Android ครับ ยังไม่มี iOS <laughs> นี่แหละ ถึงเวลาที่คน Android นะครับ จะมีสิทธิ์มีเสียงกับเขาบ้างแล้ว นี่นะฮะ ใครอยากลองต้องมี Twitter เวอร์ชัน beta ครับนะฮะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณจะสามารถ เห็นห้องสนทนาของ Twitter Space นะครับ เพียงแต่เวอร์ชัน beta นี้จะยังไม่สามารถสร้างห้องเองได้ เขาจะสร้างห้องขึ้นมาเป็นตัวอย่างแล้วให้เข้าไปทดลองใช้กันก่อนนะครับ ซึ่งจะเปิดใช้ห้องเองได้ ต้องรอ beta เวอร์ชันท้ายๆก่อนนะครับ ออกมาเนี่ยตั้งใจจะมาแข่งหรือว่าจะมาลดกระแสความแรงของ ClubHouse โดยแท้เลยนะฮะ โลกนี้เนี่ยผมพูดเลยนะ นาทีนี้นะฮะ วงการแอปเนี่ยเขากลัวอยู่ 2 เจ้า ClubHouse กับ TikTok ทุกคนพยายามจะทำขึ้นมาสู้กับ 2 อย่างนี้ ซึ่ง 2 อย่างนี้ก็มาแรงมากๆ มาแรงแบบไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ รอดูครับว่า Twitter Space จะไปได้ไหมนะฮะ จะรุ่งเรืองหรือจะสู้ ClubHouse ได้ไหม หรือว่าจะจากไปแบบเงียบๆ แบบ Facebook Room <laughs>
ล้ำหน้าโชว์